บทความนี้จะพาคุณไปสู่โลกของกีฬาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความโปรดปรานของผู้ชม แต่มีอะไรบางอย่างที่คุณอาจพลาดไป ในเกมล่าสุดของศึก ACL 2 ทีม บีจี ปทุมอาจจะพ่ายแพ้ทีมโปฮังคาบ้านแต่โค้ชง้วน กลับมองเห็นจุดเด่นที่น่าสนใจจากฟอร์มการเล่นของทีมในครึ่งหลังของเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจับตามองและเรียนรู้มากขึ้น ในขณะที่ผลการแข่งขันคงอยู่ในจุดที่ทุกคนเข้าใจ แต่การวิเคราะห์ของโค้ชง้วน กลับเปิดเผยภาพรวมที่ลึกซึ้งมากขึ้น เขาชี้ให้เห็นถึงการปรับตัวของทีมในช่วงครึ่งหลังที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่งในอนาคต นี่คือจุดที่ส่งเสริมให้เราคิดถึงคำถามว่าทีม บีจี ปทุมจะสามารถนำจุดแข็งเหล่านี้ไปพัฒนาและประสบความสำเร็จในเกมต่อไปหรือไม่ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด การวิเคราะห์ของโค้ชง้วน ไม่ได้เน้นไปที่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่เขายังให้ความสำคัญกับกระบวนการและการพัฒนาที่ทีมได้รับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากทุกเกมแม้ว่าจะเป็นการแพ้ก็ตาม ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองคือเราจะเรียนรู้อะไรจากการแพ้นี้ และทีม บีจี ปทุมจะนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้อย่างไรในเกมต่อไป ขอให้ทุกคนมีความคิดเห็นและพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ